เนี่ยก็ลงไป
วันนี้กล่องอันนี้จะเป็นตัวแทน
ตั้งไฟ
ของการพูดวันนี้ วันนี้จะถ่ายคลิปอีกรอบ เพราะว่า screen time หมดแล้วไม่อยากขี้โกงเหมือนเมื่อวาน
มาเข้าเนินมาให้แล้วนั่นไง
ต่อมา วันนี้เรียนพละ เรียนพละฟุตบอล คิดก่อน คิดไม่ออก อ่ะ ฟุตบอล วันนี้มีคนที่เล่นฟุตบอลเก่งอยู่ในทีม แล้วก็มีอีกคนนึงไม่อยากเล่น เขาก็เลยกระโดดออกไปจากสนาม เล่น เออ น่าจะชนะหนึ่งต่อ เออ ห้าต่อสี่มั้งจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าฉันก็อยู่แนวหลังไม่ค่อยได้ทำอะไร แค่ถ้ามีบอลมาก็พยายามจะสกัดไว้ แต่ก็ไม่ค่อยเก่งเลย มันก็แค่บอลลอยไปข้างๆ แล้วจากนั้น เออ ฝั่งตรงข้ามก็เตะไป
พอไหมออกมาชามเนี่ย มา
ต่อมา
เตรียมมาสองชามเลยเผื่อชามไม่พอ
เล่นนานมากเลย เออ เรียกว่าอะไรอะ คือโรงเรียนมันจบแล้วสามารถออกโรงเรียนได้แล้ว แต่ว่ายังเตะอยู่เลย ยังเตะอยู่เลยแล้วก็
หมูอ๋อเสียบโอนได้
ก็เลยต้องเตะ เรียกว่าอะไร ลูกโทษสามอัน สามรอบ
แก้วอะ
แล้วก็คือมันก็เลยสามไปแหละ สามสี่ห้ารอบอะ แล้วแต่จำนวนคนที่มีอยู่ ทุกคนจะผลัดกันเตะหนึ่งรอบ แล้วฉันก็เตะกากมาก เตะไม่ค่อยโดนเลย คือเตะแล้วเหมือนแบบ เหมือนแค่ส่งลูกบอลไปให้ฝั่งตรงข้ามหยิบ ต่อมา พอ เออ รู้ผลแล้ว เพราะว่าคนอื่น คนนึงเตะเข้าแล้วอีกคนนึงเตะไม่เข้า ก็ขึ้นห้อง
ต่อสัดส่วนใช่ไหม
พอขึ้นห้องไปปุ๊บ
แล้วก็ของออก
ก็ไปจัดกระเป๋า แล้วก็ดื่มน้ำ เพราะว่ามันร้อนมาก
ที่ร่อนแป้งว่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่แมส แล้วก็หยิบกระเป๋าเดินลงไปข้างล่าง
มีการพัก
ตอนที่ไปถึงข้างล่าง ฝนก็ดันตก ก็เลยต้องเดินไป คือไม่รู้ทำไมถึงเดินไป แต่ว่าเดินไปอีกตึกหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปพักที่ตึกนั้น แล้วก็หยิบร่มออกมาจากกระเป๋า แล้วก็เดินต่อ เออ ตอนคาบ เออ ไซแอนนะ ครูให้จัดสวนขวด แล้วก็มีอยู่ทีมหนึ่งที่ไม่ใช่ทีมฉัน ไปใช้ เอ้ย ซื้อมอสมาด้วย ก็เห็นมอสอันหนึ่งของเขาตกอยู่ที่ซิงค์ คือตอนทำสวนมันอยู่ใกล้ๆซิงค์ล้างมือ แต่ว่ากินน้ำก็ได้นั่นแหละ เออ ก็หยิบมาแล้วก็ใส่ทิชชู่ไว้
เก้าบาทมันเคยการตายเดียวกับ
พออ่าน เออ ฟังคนข้างนอกจนเบลอ เสร็จแล้วขอคิดก่อน ติ๊กตอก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  พอหยิบมอสมาก็ไปขอทิชชู่จากเพื่อนคนหนึ่งมาห่อมอส ใส่น้ำนิดหน่อย คือน้ำมันเย็นมากนึกว่าต้นไม้มันจะแข็งตายไปแล้ว พอเติม เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรของฉันเนี่ย ขอคิดก่อน อืม อืม พอห่อทิชชู่เสร็จแล้วก็ ถือเอาไปเก็บที่ห้อง ตอนลงมาก็ไม่อยากให้มอสหลุดไป ก็เลยต้องถือไว้ตลอด แต่ทิชชู่ดันขาดมอสมันก็เลยกระเด็นออกมา โชคดีที่มองรอบๆแล้วยังเห็นอยู่ก็เลยหยิบขึ้นมา พอหยิบขึ้นมาเสร็จแล้ว ก็ หาทิชชู่มาใส่ใหม่ คือก็ใช้ทิชชู่เดิมแหละ แต่ว่า เออพับให้มันแน่นหนายิ่งขึ้น วางก่อน